ภายหลังจากการประลองเดือดณวิรูปักษ์นคร ที่องค์ชายวิชวิรุณชนะการประลอง และนางกัณหาโคตมีได้หลบหนีออกจากเมืองไป เสียงระฆังแห่งชัยชนะยังคงก้องสะท้อนทั่วนครวิรูปักษ์ แต่ในหัวใจของนางกัณหาโคตมีนั้น กลับเต็มไปด้วยความเจ็บช้ำและเพลิงแค้น นางไม่ได้หนีไปอย่างไร้ทิศทาง หากแต่นางมุ่งหน้ากลับสู่นครกันหาโคตมะนาค อันเป็นบ้านเกิด หนึ่งเดือนก่อนอภิเษก นครกันหาโคตมะนาคนั้น ตั้งอยู่ณห้วงมหานาทีลึกสุดแห่งบาดาล กำแพงเมืองสร้างด้วยเกล็ดนาคสีดำสนิท ดังรัติการ ส่องประกายเมื่อกระทบแสงจากเพลิงใต้พิภพ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่เข้มแข็งทั้งพิธีอาคมและพลัง มีราชาผู้ปกครองนามว่าพญากันหาโคตมะ ทรงเป็นพญานาคเจ็ดเศียรผู้ทรงพลังอำนาจ นางกันหาโคตมีเทวีก้าวเข้าสู่ท้องพระโรง สีพระพักตร์ของนางยังคงซีดเสียวจากบาดแผลและความโกรธแค้น นางทรุดกายลงเบื้องหน้าพระบิดา แล้วเล่าเหตุการณ์การประลองทั้งหมด ทั้งการพ่ายแพ้ ทั้งการที่พระเจ้าวิรูปักษ์นาคยกบัลลังก์ให้กับองค์ชายวิชวิรุณ พญากันหาโคตมะที่ได้ฟังเช่นนั้นพลันบันดาลโทสะสงตวาดเสียงสถานท้องพระโรงว่า วิรูปักษ์นาค เจ้ากล้าดีอย่างไร ข้าลงทุนถึงขั้นยกลูกสาวของข้าให้กับเจ้า แต่เจ้ากลับยกบัลลังก์ให้ผู้อื่น ข้าอุตส่าห์อดทนรอแผนการที่จะครองเมืองบาดาลทั้งสี่ตระกูล นางกันหาโคตมีซ้ำเติมด้วยน้ำคำที่เต็มไปด้วยไฟริษยาว่า จริงดังที่ท่านพ่อว่า ต่อไป เราจะทำเช่นไรดีหากเพียงนครเดียว เรายังไม่ได้ครอบครอง แผนครองนาทีทั้งสี่เมืองของเราก็ต้องพังทลายเป็นแน่ ราชาโคตมนาคกำมือแน่น ในเมื่อไม่ยอมมอบด้วยดี ก็ให้กำลังเป็นผู้ตัดสิน หนึ่งเดือนต่อมา ความสงบกลับคืนสู่วิรูปักษ์นคร งานอภิเษกสมรส ระหว่างองค์ชายวิชวิรุณ กับองค์หญิงอุสามณี องค์หญิงแห่งฉัพพยาปุตตะนาค จัดขึ้นอย่างโอฬาร นาคราชจากทั้งสี่ตระกูลมาร่วมเป็นสักขีพยาน พระเจ้าวิรูปักษ์นาคประกาศขึ้นต่อทุกผู้อย่างสง่างาม องค์ชายวิชวิรุณ คือทายาทผู้สืบราชบัลลังก์วิรูปักษ์นคร และแต่งตั้งให้องค์ชายกันหาศิวะ เป็นเสนาบดีนาค เพื่อร่วมกันปกครองนครสืบไป เสียงโห่ร้องแสดงความยินดีดังกึกก้อง แต่เพียงพริบตาเดียว ความสุขกลับพังทลายลง ด้วยเสียงระเบิดขึ้นมาสะเทือนทั้งพระราชวัง ทันใดนั้น ราชาโคตมนาคก็ปรากฏกายท่ามกลางควันไฟ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังลั่น วิรูปักษ์นาค เราไม่เจอกันมานานกี่ร้อยปีแล้ว วันนี้ข้ามาทวงสิ่งที่เจ้าพรากไปจากข้า พระเจ้าวิรูปักษ์นาคตวาดตอบ กันหาโคตมนาค ข้าไม่เคยพรากอะไรไปจากเจ้า เจ้ามาทำลายงานอภิเษกบุตรข้าเช่นนี้ ต้องการสิ่งใดกันแน่ ราชาโคตมนาคคำราม สิ่งที่ควรเป็นของหลานข้า ทันทีที่สิ้นเสียง เศียรนาคทั้งเจ็ดของสองราชาแผ่พลังออกมา แสงอัศนีบาทและพลังนาคปะทะกันสถานฟ้าดิน ส่วนพระนางสุภจันทราเทวี องค์ชายวิชวิรุณ นางอุสามณีและองค์ชายกันหาศิวะ ก็ได้แต่ยืนงงว่าทั้งหมดนี้มันเกิดอะไรขึ้น องค์ชายวิชวิรุณพูดขึ้นว่า ให้ท่านแม่และนางอุสามณีรออยู่ตรงนี้ ส่วนตนกับน้องชายจะรีบเข้าไปช่วยพระบิดาต่อสู้ ขณะองค์ชายวิชวิรุณกับองค์ชายกันหาศิวะกำลังจะเข้าช่วยพระบิดา นางกันหาโคตมีเทวี ปรากฏกลายตรงหน้า ลูกแม่ แม่มารับเจ้าแล้ว องค์ชายกันหาศิวะตกใจ ท่านแม่ เรื่องนี้มันอะไรกันแน่ นางตอบด้วยแววตาเย็นชา เราจะยึดทุกสิ่งให้เป็นของเรา กันหาศิวะโต้กลับ ไม่ ข้ากับท่านพี่เป็นพี่น้องกัน เราจะปกครองร่วมกัน นางกันหาโคตมีกริ้วจัด เราจะปกครองร่วมกันอย่างนั้นหรือ เจ้าลูกโง่ นี่เจ้าโดนวิชวิรุณล้างสมองไปแล้วหรืออย่างไร ในเมื่อเจ้าเลือกอยู่ข้างพวกมัน เจ้าก็ไม่ใช่ลูกของข้าอีกต่อไป ทันใดนั้น นางได้ร่ายมนต์ดำถาโถมใส่กันหาศิวะ จนสลบ ก่อนหันไปโจมตีวิชวิรุณ วิชวิรุณตะโกนว่า ท่านป้า เหตุใดต้องทำเช่นนี้ แล้วถึงกับต้องทำร้ายกันหาศิวะด้วย นางหัวเราะ เฮ้อ เจ้าจะรู้เองในไม่ช้า นางต่อสู้กับองค์ชายวิชวิรุณอยู่สักพัก แล้วปล่อยสัญญาณพลังเพื่อแจ้งแก่ราชาโคตมนาค ก่อนทั้งสองจะหายตัวไป ทั้งองค์ชายวิชวิรุณและพระเจ้าวิรูปักนาค ก็ได้แต่ยืนงงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วองค์ชายวิชวิรุณก็ได้พาน้องชายที่โดนโจมตีใส่จนสลบกลับไปพักผ่อนที่วัง ส่วนพระนางสุภจันทราเทวี กับลูกสะใภ้อย่างนางอุสามณี ก็พากันออกไปตรวจดูความเสียหาย และพระเจ้าวิรูปักนาค
และพระเจ้าอนันตฉัพยาปุตตนาคก็ได้เข้ามาคุยปรึกษากันถึงเรื่องที่เกิด หลังคุยเสร็จ พระเจ้าอนันตฉัพยาปุตตนาคแห่งฉัพยาปุตตนาค
ก็ได้เดินทางกลับเมือง แต่ก่อนจะกลับก็ได้ฝากองค์ชายวิชวิรุณที่จะแต่งงานลูกสาวของตนว่า ข้าก็ขอฝากเจ้าดูแลนางให้ดี ตกค่ำองค์ชายกันหาศิวะฟื้นคืนสติ เข้าหาพระบิดาพร้อมน้ำชาในถ้วยทองคำกล่าวถ่อมตนว่าข้ามาชงน้ำชาให้ท่านพ่อ ทว่าเมื่อพระเจ้าวิรูปักนาคดื่มลงไปทันใด กลับกระอักเลือดพลังในกายอ่อนแรงลง และเสียงของนางกันหาโคตมี ก็ออกมาจากร่างกายของกันหาศิวะ
<laughs> ขอโทษด้วยนะแต่ท่านคืออุปสรรคใหญ่ในแผนการของเรา
พระเจ้าวิรูปักนาครู้ได้ทันทีว่า ที่แท้นางไม่ได้หวังเพียงจะทำร้ายงานอภิเษกหากแต่ต้องการใช้มนต์สะกดบุตรชาย เพื่อให้เป็นเครื่องมือและวางยาพิษ
แต่ก่อนหมดสติ พระองค์ทรงใช้พลังสุดท้ายทำลายมนต์ควบคุมจิตออกจากองค์ชายกันหาศิวะ แล้วสิ้นสติลง
องค์ชายกันหาศิวะรู้สึกตัวอีกครั้ง น้ำตาไหลพรากที่ตนเผลอกลายเป็นเครื่องมือของมารดา รีบพาพระบิดาไปให้หมอหลวงเพื่อทำการรักษา ฝ่ายพระยากันหาโคตมะ เมื่อรู้ว่าพระเจ้าวิรูปักนาคถูกวางยา และอ่อนแรงลงตามแผน ก็สั่งรวบรวมกองทัพทันที แล้วบุกตรงไปที่วิรูปักนคร ณเมืองวิรูปักนคร ทางฝั่งองค์ชายวิชวิรุณที่กำลังหาทางรักษาบิดาก็ได้ทราบข่าวร้ายว่า เมืองกันหาโคตมะนาคกำลังจะบุกมา องค์ชายวิชวิรุณก็ได้เข้าไปคุยแผนการรับมือกับองค์ชายกันหาศิวะ องค์ชายกันหาศิวะก็ได้แต่โทษตัวเองว่าที่เป็นแบบนี้ เพราะเขาที่ให้พระบิดาโดนวางยา องค์ชายวิชวิรุณพูดกับน้องชายว่า มันไม่ใช่ความผิดเจ้า เจ้าโดนมนต์ดำควบคุม อย่าโทษตัวเองเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ คือเรารีบระดมกองทัพเพื่อสู้กับศัตรูที่กำลังจะมา สงครามกำลังจะเริ่มต้นขึ้น พวกเขาทั้งสอง รู้ดีว่าตัวเองคือพญานาคที่เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานนัก ไม่มีทางมีพลังบารมีมากพอที่จะชนะราชากันหาโคตมนาค พวกเขาจึงได้ส่งสารขอความช่วยเหลือไปยังเมืองเอราปฐานาคตระกูลนาคสีเขียว และเมืองฉัพพยาปุตตนาคสีรุ้ง แต่ก่อนที่ความช่วยเหลือจากทั้งสองเมืองจะมา กองทัพแห่งเมืองกันหาโคตมนาคก็ได้บุกมาถึงแล้ว องค์ชายทั้งสองได้ออกไปรับมือ โดยองค์ชายทั้งสองจะร่วมพลังสู้กับราชากันหาโคตมนาค ส่วนนางอุสามณี นางได้อาสาจะรับมือกับนางกันหาโคตมีเทวี และพระนางสุภจันทราเทวี จะรออยู่กองหลังคอยดูแลเมือง และพระเจ้าวิรูปักนาคพระสวามีของนาง สงครามอันดุเดือดเริ่มต้นขึ้น การต่อสู้ทำให้ทั้งทั่วฟ้าดินต้องสะเทือนสถาน องค์ชายทั้งสองสู้สุดใจ แต่ก็ไม่สามารถสู้กับราชากันหาโคตมนาคที่บำเพ็ญเพียรพลังมานานหลายพันปี องค์ชายกันหาศิวะโดนโจมตีอย่างหนักจนไม่สามารถสู้ได้ต่อ องค์ชายวิชวิรุณที่เห็นน้องชายโดนทำร้าย และหัวใจที่อยากปกป้องเมืองและคนรักทำให้องค์ชายวิชวิรุณฮึดสู้อย่างถึงสุด จนทำให้องค์ชายวิชวิรุณสามารถปล่อยพลังเป็นพญานาคสีทองสง่าได้ถึงเจ็ดเสียน แล้วเข้าต่อสู้กับราชาแห่งกันหาโคตมะนาค จนทำให้ราชาแห่งกันหาโคตมะนาคบาดเจ็บได้ แต่พลังขององค์ชายวิชวิรุณเพิ่มขึ้นได้แค่ชั่วคราว ในขณะที่องค์ชายวิชวิรุณก็หมดพลังราชากันหาโคตมะนาคหัวเราะเยาะและพูดขึ้นว่า
เมื่อกี้ข้าเกือบนึกว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้ แต่สุดท้ายเจ้ามันก็แค่เด็กอ่อนแอสิ้นดี ราชากันหาโคตมนาคกำลังจะปล่อยพลังปิดฉากและฆ่าองค์ชายทั้งสอง ในขณะนั้นก็มีแสงสีรุ้งและสีเขียวเข้ามาโจมตีใส่อย่างรุนแรง ราชาแห่งเมืองฉัพพยาปุตตนาคกับราชาแห่งเอราปถนาค
ราชาพญานาคเจ็ดเสียนทั้งสองปรากฏตัว ราชาแห่งกันหาโคตมะนาคงงว่าทำไมทั้งสองราชาถึงได้มาอยู่ที่นี่ ราชาแห่งเมืองฉัพพยาปุตตนาคเราเพื่อช่วยลูกสาวและลูกเขยของเรา ส่วนราชาแห่งเอราปถนาคพูดต่อว่า
พระเจ้าวิรูปักนาคคือสหายของข้ามานานเป็นพันปี เจ้าวางยาเขา คิดว่าข้าจะทนดูอยู่เฉยได้งั้นหรือ
การต่อสู้ของพญานาคทั้งสามยิ่งทำสนามรบทวีความรุนแรงขึ้นอีก พลังปะทะกันจนท้องฟ้าแตกเป็นเสี่ยงนาทีเดือดพล่าน การต่อสู้กินเวลาไปพักใหญ่ แต่ในที่สุด ราชากันหาโคตมะนาคก็ไม่สามารถสู้กับพลังของทั้งสองราชาได้ในเวลาเดียวกัน จนราชากันหาโคตมะนาคก็โดนการโจมตีที่รุนแรงที่สุดของทั้งสองราชา จนร่างสลายหายไป และตายไปโดยไม่เหลือแม้แต่ดวงจิต ส่วนนางกุสามณีที่กำลังต่อสู้กับนางกันหาโคตมีเทวีอยู่นั้น ก็มีราชาฉัพพยาปุตตนาคบิดาของนางเข้ามาช่วยสู้จนชนะ และสามารถจับคุมตัวนางกันหาโคตมีเทวีได้ ด้วยการปรากฏตัวของราชานาคทั้งสอง แถมราชากันหาโคตมะนาคก็ถูกสังหารไปแล้วด้วยทำให้กองทัพแห่งเมืองกันหาโคตมะนาคขอยอมแพ้ และกลายเป็นจุดสิ้นสุดของสงคราม สองเดือนหลังจากที่สงครามจบลง องค์ชายทั้งสอง ที่หายจากอาการบาดเจ็บตั้งแต่เดือนที่แล้ว ก็ไปช่วยจัดการสิ่งต่างๆ หลังจบสงคราม ส่วนพระเจ้าวิรูปักษ์นาคที่ได้รับการรักษาจากพลังของราชานาคทั้งสอง ก็ฟื้นตัวตาม และแล้วในที่สุดเวลาแห่งการตัดสินโทษของนางกันหาโคตมีเทวีก็มาถึง โทษของนางกันหาโคตมีเทวี หนึ่ง ทำร้ายองค์ชายวิชวิรุณในการประลอง สอง ทำร้ายทหารนาค
สาม วางยาพระเจ้าวิรูปักษ์นาค สี่ ก่อสงคราม พระเจ้าวิรูปักษ์นาคถึงแม้จะหนักใจ เพราะยังไงนางก็เคยเป็นผู้ที่ตนรัก พระเจ้าวิรูปักษ์นาคตัดสินให้ลงโทษประหารนางในทันที
แต่ว่าองค์ชายกันหาศิวะคุกเข่าร่ำไห้กับพระเจ้าวิรูปักษ์นาคขอความเมตตาต่อผู้ที่เป็นมารดา นั้นจึงให้เกิดการใจอ่อน จากการตัดสินโทษประหาร จึงกลายเป็นนางกันหาโคตมีเทวี โดนพระเจ้าวิรูปักษ์นาคทำลายพลังทั้งหมด และสั่งจำคุกอยู่ในคุกมืดใต้เมือง พระเจ้าวิรูปักษ์นาคพูดกับนางเป็นครั้งสุดท้ายว่า เจ้าจงใช้ชีวิตในความมืดมิดนี้อย่างทุกข์ทรมานไปชั่วนิรันดรซะเถิด
ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ